ครูเป๋อทำเซอร์ไพรส์น้องๆนักล่าฝัน พาพี่เอนรินทร์และบางช้างมาพบปะพูดคุยกับเหล่านักล่าฝัน
ไอสิ่งที่คอมเมนต์เนี่ยคือคอมเมนต์ไปตามที่สิ่งที่เห็นพี่ใช้ประสบการณ์ของพี่ทั้งชีวิตเพื่อที่จะมาอุดรูรั่วให้พวกหนูเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่รักที่สุดหรือเปล่า เอาจริงๆเลยครับ
สำหรับผมใช่ครับ
ใช่ใช่ไหม
ครับ
แต่เท่าที่พี่เห็นนะ พี่พูดในสิ่งที่พี่เห็นก่อนนะคะ ถ้าคุณรักที่สุดแล้วว่าพี่ยังรู้สึกว่าคุณยังมุ่งมั่นกันไม่พอ ไม่พอจริงๆเท่าที่ผ่านๆมานะคะว่างคุณก็เล่นเปียโนร้องเพลงนู่นนี่นั่นกันในขณะที่จริงๆแล้วคุณมีการบ้านต้องทำกันเยอะมาก การที่จะเป็นศิลปินจริงๆบนโลกใบนี้จริงๆมันไม่ง่ายนะ หนูยังพยายามกันไม่มากพอ มันไม่มากพอ ยกตัวอย่างเช่นพี่เบิร์ดธงชัย จนทุกวันนี้แกยังไม่เคยเลิกที่จะซ้อมหรือจะวอร์ม หรือจะฝึก การร้องเพลงเลยอ่ะเพราะเขาทุ่มเทมากเพราะเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขารักที่สุด มันก็เลยทำให้พี่อยากเห็นว่า สิ่งที่คุณบอกว่าคุณรักที่สุดเนี่ย ทุ่มเทแค่ไหนถ้าคุณไม่เชื่อพี่ก็ไม่ผิดเพราะทุกสิ่งหนูต้องไปแสวงหาด้วยตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพี่กำลังคิดว่ามันพลาดโอกาสรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาคอมเมนต์เพราะว่าเขาได้ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เขาเคยยืนอยู่ในสิ่งที่หนูกำลังจะไปเป็น มาสอนมาบอกหนูซึ่งถามว่าถ้าหนูเปิดใจฟังแล้วกลับไปแก้ไขกลับมาทบทวนคนที่ได้ดีก็ไม่ใช่พวกเขา เป็นพวกหนูคนที่จะทำงานวงการนี้ได้ดีแล้วอยู่ได้นานมากคือคุณต้องเปิดใจแล้วใจกว้างมากๆมากถึงมากที่สุดเพราะถ้าใครคอมเมนต์คุณไม่ได้ หรือใครสอนคุณไม่ได้คุณปิดประตูตายก็คือกบในกะลาเท่านั้นเอง แล้วถ้าคิดว่าความพร้อมเราไม่มีพี่ถามหน่อยเถอะว่าออกจากบ้านนี้ไปแล้วคุณจะได้ออกเทปหรือเปล่า มีสัญญาไหมว่าคุณจะต้องได้ออกกันทุกคน
ไม่
ไม่มีใช่ไหมฉะนั้นเรายิ่งต้องแบบว่า กระตือรือร้นมากๆกระเฮี้ยนกระหือรือมากๆที่จะ ทำให้มันเป็นจริงอ่ะฝันของคุณที่บอกว่าคุณจะเข้ามาล่าเนี่ยมันคืออะไรไง พี่ถึงอยากรู้ว่ามันคืออะไรจนหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาใช้บ้านนี้เป็นสะพาน ไม่สำเร็จหรอก เพราะถ้าคุณไม่มีของใครจะสนับสนุน
อย่างที่พี่เอ๋บอกว่า อย่างเพลงที่ผมร้อง มันสามารถโรแมนติกได้อีก นิดนึงคือมันยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคือ ความโรแมนติกที่พูดถึงนี่คือมันออกด้วยแววตาหรือด้วยอะไร อ๋อ
Inner คุณไม่มี inner เลย รู้ไหมว่าพวกคุณโชคดีมากถ้าเทียบกับปีหนึ่งกับปีสอง พวกคุณถูกห่อหุ้มด้วยโชว์ที่แบบว่า perfect อะสมบูรณ์แบบมากๆถ้าคุณมีของของคุณออกไปโชว์อีกหน่อยนึงเนี่ยโอ้โหมันจะคือสวรรค์มากๆมันมีอีกหลายเรื่องมากๆที่พวกหนูจะต้องเรียนรู้โดยที่หลายคนก็ไปสอนหนูไม่ได้หรอก แต่เท่าที่เขาทำกันได้เนี่ยที่บรรดาครูทำกันอยู่ทุกวันนี้หรือ commentator เองก็ตาม เขาพยายามที่สุดที่จะไม่ให้หนูต้องไปเจอคำวิพากษ์วิจารณ์และพยายามที่สุดแล้วที่จะให้หนู ก้าวไปสู่ศิลปินที่มีบรรทัดฐานที่ดีและมีมาตรฐานที่ดีที่เหลือหนูต้องพัฒนาตัวเอง เพราะเวลาที่หนูยืนอยู่บนเวทีแล้วเนี่ย ถ้าหนูมัวแต่กังวลกับเทคนิค basic ทุกสิ่งอย่าง หนูลืมไปแล้วหัวใจที่หนูกำลังจะต้องทำคืออะไร สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขามีไว้ให้ซ้อม เขามีไว้ให้หนูเชี่ยว เมื่อร้องเสร็จมันจะได้ถ่ายทอดได้สมบูรณ์แบบเพราะ basic ฉันแน่น ใครที่รู้ตัวว่าร้องเพี้ยนอยู่มากๆสิ่งที่คุณต้องทำคือไล่โน้ตไล่สเกลตลอดเวลา มันต้องรู้ว่าเวลาที่เหลือควรจะทำอะไร แค่นั้นเองถ้าหนูมีใจรักที่จะทำตรงนี้หนูต้องรู้สึกกับมันให้ได้ก่อนว่า มันคืออะไรสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี่คืออะไร แล้วพี่ไม่เชื่อว่าถ้าคนเราทำแล้วมุ่งมั่นแล้วทำอยู่เป็นประจำทุกวันมันจะไม่ดีขึ้น ฉะนั้นไม่ใช่พอเพื่อนเล่นเปียโนปุ๊บฮู ฮือกันไปร้องเพลง มันว่างมากไหมเนี่ย ไอสิ่งที่มันควรจะทำเนี่ย ว่างปุ๊บไปว่ายน้ำโอเคว่ายน้ำสำหรับบางคนดีๆเรื่องของการว่ายน้ำเป็นเรื่องที่ดี ฝึกมันเป็นการฝึกปอดฝึกกระบังลม ดีค่ะแต่ไม่ใช่พอว่ายก็เฮ กันไปว่ายเฮกันไปเล่นอยู่ริมสระน้ำ ว่างมากเหรอ แล้วก็มากดดันตัวเองเมื่อใกล้วันคอนเสิร์ต หนูอย่าลืมนะว่า blocking เกิดขึ้นวันไหน หนูมีเวลา จำบล็อกวันไหน เช้าวันเสาร์ ถ้าความพร้อมข้างในที่เหลือหนูยังไม่ได้เนี่ยหนูตายนะ ตายเลย แล้วถ้าพลังหนูยังไม่ดีคุณคงรู้แล้วนะวันนี้ว่าเวลายืนอยู่บนเวทีจริงๆความตื่นเต้นเนี่ยมันดูดพลังของเราไปขนาดไหนมันทำให้เราเนี่ย control ตัวเองไม่ได้ถูกไหมในบางขณะฉะนั้นซาร่าวิธีแก้คือทำบรูน่าโทษค่ะทำยังไงจะแก้ความตื่นเต้นเพื่อให้บังคับตัวเองให้ได้นั่นคือสิ่งที่หนูต้องไปแก้แต่ไม่ใช่ไปฮือว่ายนะไปฮือร้องเพลงกับเขา
ที่พี่เอบอก พอพี่เอพูดตอนแรกที่ลงตอนที่ยืนฟังคอมเมนต์อยู่ก็ยังไม่รู้ตัวเท่าไหร่ว่ามันเต็มหรือยัง พอดูในทีวีเมื่อวานที่ดูวิดีโออีกทีก็เริ่มรู้สึกว่ามันยังไม่พอ
ใช่ไหม จำไว้นะว่า ดู เพื่อศึกษา ไม่ใช่ดูเพราะฉันอยากรู้ว่าฉันทำอะไรลงไปฉันสวยไหมฉัน เวลาที่เราดู การร้องการโชว์ของตัวเอง เวลาที่ดูอย่างนั้นเนี่ยลองถอดใจออกมานั่งซิว่าถ้าไม่ใช่ตัวเองล่ะ ถ้าไม่ใช่ตัวเองไอคนที่มันร้องอยู่ในนั้นอะ ในวิดีโอที่เราดูอยู่เนี่ย เรารู้สึกยังไง แม่งน่าจะอย่างนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเราดูแล้วเราปิดกั้นว่าฉันอยากดูแค่ตัวฉันเองทำอะไร ดูให้ตายก็ตายเหมือนกัน ฉะนั้นมันต้องเปิดใจให้กว้างมาก ถึงบอกว่า กลับไปถามตัวเองให้ดีสิว่าไอ้ฝันที่คุณบอกว่ามาล่าเนี่ยมันคืออะไร ชื่อเสียงเหรอ หรืออะไรหรือโอกาส หรือ อยากเป็นนักร้องที่มีคุณภาพที่ดีแล้วไปหาอย่างนั้นถ้าคุณบอกว่าฝันของผม กล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองผมอยากดังครับ ทำไปเลยซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองไปเลย งั้นทำอะไรก็ได้ให้มันดังทำให้ดังให้ได้ แต่กรุณาซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองให้ตลอดรอดฟังเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณฝันอยากจะเป็นศิลปินนักร้องที่ดี คุณลองดูซิว่าการที่จะเป็นศิลปินนักร้องที่ดีจริงๆมันต้องอาศัยอะไรบ้าง แล้วพี่เอ๋ก็เชื่อว่าพวกหนูยังมีเวลา ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป จากนี้เป็นต้นไปลองหาดูซิว่าสิ่งที่ควรจะทำคนเรามันต้องชั่งน้ำหนักอะว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง แล้วเราจะรู้ ครูบอก จดจำ หนูไม่ได้แข่งกันเองอยู่แล้วให้เพื่อนช่วยจำ commentator ก็คือคนดูนั่นเอง เป็นแค่คนดูคนหนึ่งเพียงแต่ว่า เขามีประสบการณ์ มากกว่าหนู เขาผ่านสิ่งเหล่านี้มามากกว่าหนู ฉะนั้นเขาถึงบอกหนูได้ว่า ควรจะทำอะไรอะไรยังไงเท่านั้นเอง
ก่อนที่จะกลับพี่เอก็พูดทิ้งท้ายว่าถ้าออกสู่ชีวิตจริงแล้วไม่มีใครมาเห็นคุณในบ้านอีกต่อไปคุณจะต้องโชว์ความสามารถเท่านั้นและพี่เอก็ได้เซ็นอวยพรให้กับน้องๆไว้เป็นที่ระลึก
ถ้าคุณยังทำได้ไม่ดีพอพี่ก็จะเข้ามากดดันคุณ
มันเหมือนเป็นวิธีแค่ง่ายๆเองแต่มันทำยากครับแค่นี้มันเหมือน
ขอบคุณค่ะ ถูก คิดให้ถูก
เป็นแค่ง่ายๆอะครับ
หยิบให้ถูกจุด
ในต่อตุ้ยก็ซ้อมเพลงอยู่ที่มุมโปรดของเขา
แค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยตอบ
และแล้วเหยื่อรายใหม่ของการหลอกหน้ากากผีของเหล่าหนุ่มๆบ้านอะคาเดมี่ก็คือนายโดงอีกครั้งเมื่อหนุ่มต้าขอแกล้งใส่ที่มาร์กหน้านั่งอยู่เพื่อรอจังหวะให้โด่งเดินมาและแล้วแผนที่วางไว้ก็เป็นผลเมื่อหนุ่มต้าแกล้งโด่งได้สำเร็จตามความคาดหมาย
นั่นคือ N 9 เออ โด่งโดนอีกแล้วอ่ะ โดนเด็กแป้งเนาะ
ทำไมนะ
โดนเด็กแป้งเข้าไปอีกแล้วเมื่อกี้
ทำไม
ด่าวะ มันหลอกเมื่อกี้ช็อกเลย
ถ้ามันหลอกผมเลย
ถ้า
ไอตูน V6 ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดน ดันขยันซ้อม ปลีกตัวไปร้องเพลงเดี่ยวจนดึกดื่น หารู้ไหมว่าตรงริมทางเดิน บอยและก็ที่มาร์กหน้าขาวกำลังยืนรอเพื่อโผล่จ๊ะเอ๋อยู่ เวลาผ่านไปความพยายามของสองผีหนุ่มก็สำเร็จ เมื่อในตูนเดินผ่านมาเจอแล้วตกใจสุดขีด
ก็ร้องก็อยากร้องอยากจะเก็บ
เพราะได้ ก็ให้บ่นตอนทำไงจะได้ไม่ต้องเถียงหนึ่งสองสามหายใจเข้า up
ก็สูงเลยก็ นั่นแหละ
and ลง
I don't understand.
เข่าซ้ายเข่าขวาตึงคะ เข่าขวาตึงติดพื้นเลย เอาลง
นายต่อตุ้ยก็ขอปลีกวิเวกมาซ้อมอยู่หน้าคอมคนเดียว
แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ แค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยตอบว่าเธอจะรักกันได้ ได้อย่างที่ฉันรักเธอ
ซ้อมกำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับ จู่ๆหนุ่มตูน V6 ก็กลับบ่นเครียดกลาง Living Room หลังค้นพบว่านักร้องต้นตำรับอย่างปีเตอร์สารีวงศ์กับเพลง Fortify ร้องซะเสียงสูงปรี๊ดร้อนถึงตุ้ยและบรูน่าต้องเป็นอาจารย์จำเป็นช่วยสอนให้ตูนครับ
มันชอบไปร้องสูงอ่ะหงุดหงิด
ฟังบ่อยๆตัวต้องฟังบ่อยๆจริงๆนะ
ฟังแล้วแต่เสียงเขาเหมือนสูงเลยอ่ะตุนฟังแล้วแบบ
แต่ต้องร้องยาก มันมีแบบ มันมีคีย์บางอันที่แบบ
ชอบหลงกลไปคิดว่ามันสูง
มันมีคีย์บางอันแบบแปลกๆเลยตลอดเนี่ย
ตลอดนี่ผิดทุกที
ลอด
รอด
ค่อยๆลงแบบ ลอด แค่เพลงใจก็ยังไปไม่รอดจะร้องอะไรแต่ใจยังปอดปอดที่ชอบตลอดละคือเสียงเพลง
รอด ยังไปไม่รอ ด
ต่อจากนั้น Voice Trainer ก็ให้น้องๆ วอร์มเสียงกันตามปกติ
ลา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 